กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิร์ดสุคู่สุคนสุหมอกสุบอนกราบสบายดีพี่ป้านาอา มาพบมาพ้อกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเมนูกันเนาะว่ามีหยังแหน่
ก้อยไข่มดแดง
มื้อนี้เจ๊หน้าแดงเพิ่นก็มาหัวปลาขาวน้ำพ่อแม่พี่น้อง ปาดไข่หมูแดงสดๆพ่อแม่พี่น้องตึงเด้อไข่หมูแดงก็ได้
มันเจ้าพ่อใหญ่ก็เลยห่วงพระขาวเลยมื้อนี้
แล้วก็สมผักบัวพ่อแม่พี่น้องของแซ่บบ้านเฮา
ของป่าเด้อพี่น้องหากินยากเด้อ
เอานะ
เขาใส่ข้าวท้องอยู่บ่เฮ้ย
ใช้บ่กินเค็มหาเห็ดกินเค็มอยู่เกลือ
อันนี้ของร้านป่า
แตง
พักอันกระโดดน้ำ
เอาตัวไหนให้กินยังแบบค่ะ
ถ้าเฮ็ด ไปกินบ่ชิมมีแต่ตวงตวงไว้
ผมกินกินนะ ระหว่างนั้นดมกลิ่นผ้าเป็นตัวผ้าเนาะ แต่ห้ามไปซีมแท้ยังพลาด
เวลาไปบวกแม่ลูก
ได้แป๊บเดียว
แต่เขาก็เอา ลูก
แต่ห้ามบอกว่านั่นยังพลาด
ใช่แล้วคือได้ยินเสียงแหว
เอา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  เดี๋ยวผ่านกล้องเจ้าลูก
บ่ไปจับไปเอาหน่อยลูกผีไปผีบ่ไปกะยาบ่ไปเอากะยา บ่ไปกะยา
เปิดเลยว่า
ไข่มดแดงนี่
กินบ่ซีมเห็ดกินดมมันก็พลาดแหล้วเนาะ
ไข่มดแดงทั้งจ่อยพอดีกินลงไปหอนพืชแล้วมันเค็ม
อาชีพทางไหนว่าพอดีทั้งลูกไม่เข้ม
ให้กันว่าแข็งแค่ว่าทั้งเทิงเค็มทั้งหลุมกินบ่ได้
แบบเป็นกับลาบปลาแล้วลาบปลากับพอดีดิบ ไปขัวเค็ม
มันก็ขวดขึ้นเยอะสาขา
ก้อยไข่มดแดงยามแลงพี่น้องตึงแล้วพี่น้องยามนี่นะพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนมื้อเช้านี่ฝนตกพี่น้องเอ้ย
ไข่เฮากับปั้น ไข่เฮากับปั้น
คนหากระตบไข่มดแดง
<laughs> เร็วทันใจดีเนาะน่าสิตกแต่เฮิง
ฮะ 2-3 บาทตกเช้า
ทันใจขนาดตบปรับตึงปรับ
แป้งจะบ่ลืมในเฮือนข่อย
ไปแย่คู่มือนั่นรีบ
ท่านยังบ่ทันวิทย์มือไหน
ไปแย่คู่มือนั่นรีบอาจารย์
บ่ปุ้ย
แสดง
แป้งจะบ่ลืม
ว่าแต่ถึงน้ำพ้นนั่นหนึ่งวาบเลยนะแบบพงวาบเลย
ไปก็ได้ ก็แล้วบ่ได้ออก
ยักแลกูเห็นในกระซ่าแหวนกูมือไปหลินมักสไลเดอร์นะกูลองถามหาเจ้าอยู่เดียวนี่
แม่บ่ได้ แม่บ่จักแล้วแต่
ไม่ยัง
เห็นแป้งกะลาของเอ้ยเอากระซ่าแหวนไว้ในเตียงหั่นเด้เอ้ยสิเก็บเขาเมื่อเห็นแป้งกะลา
ทาง แม่น
ของไผเนาะว่ากูกับบ่กล้าฆ่ากูย้านของมัน
ตอนแรกอันหาน้องมวยกับบ่าวขวัญกำลังสิไปหาแหย่พี่น้องหา
สีดำของคือ
กูกับบ่กล้าฆ่าย้านว่ามันแพ้หน้าหมู่มันมาถิ่ม
หลาแมงแคงเลย แม่ใหญ่น้องเดือนเอามามีแต่ไข่ตึงๆพี่น้อง
มันบ่แม่นเฮา กระซ่าแหวนไว้นี่เด้
ก็เลยบ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย
จับสีหยัง
ของเฮาเลยเนี่ย
อันเมื่อคืนนี่ก็กินอยู่เพื่อนนั้น
ของกูมันมีกับสีแดงเขาบอกของกู
เขานั่งแหน่
ไข่มดแดงนะ
ปุ่นมันแข้ง
อืม
ลงมาบางหลดแล้วก็แบกกินข้าวค่ะ
พูดไม่แข็งยังเลย
แค่ไหนนี่
ขาโค้งหั่นแหละ
ครับผม
อืม
แค่ตะดัง
ขึ้นมาแต่วัดแล้วเขาเจ้าอัน ปุ่นมันแข้งเขาเจ้าเอิ้นกินข้าวนะ
แม่ครับ
เชื่อเชื่อ
เออปวดปวดไปหาแม่เขาคง
โอ้ยกูสะออนแค่ว่ะ
มีสัญญาณแต่ว่า
มันก็แทบคนเริ่มยาก
โอ้
อยากไปหาหาเงิน
แทบอัน
แค่
ไปบ่ฮอด
ยาก
ตาจอยก็กินไข่
โพด
มันยาก
มดแดงคือกันพี่น้องแต่ว่าขัวเอาเนาะ
เองน่ะปวดปวด
ยังนี่นะจะตั้งแต่หูจักกับพูดทำอี
ถามเขาเองไปหา
อยากไปอยู่
20 กว่าปีเลยเด้บ่ใส่
ไข่มดแดงซุปไข่มดแดงผักกระโดน
มันใส่
เออใส่หม้ออยู่
อ่อนๆคุยพี่น้อง
ไปแล้วเลยนั่นไปดี ไปดีตักแตนน่ะ
แต่ผม
ให้ไปป่าน้อยหนึ่งเออให้ไปป่ากับ
แต่ผม
มันเนี้ย
บหลายไปได้เลย
หมอพี่
คนเยอะ400
นี่กูมักซีนี่เฮ้ย
ไปตีเอามันใหม่
มันจะเป็น ไปคุ้มบ่
บ่เฮิงเลย
แล้วมาเห็ดกูมักแต่สีลุ่มกูมักเออ
มันเป็นก้อนกันอยู่
สองสี่แล้ว
แหละขึ้นมาเด้ว่ะจับปลา
กูมักสีเทิง เท่าไหร่
อืม
สองสอง400
เป็นก้อนกันอยู่ได้เลย
ปลา
มันเอา
3 โลบ่
พันแตะนะ
ปลานี่ปลาน้องนี่
มันมีสองสีกับพี่น้อง
ปลานี่
กูมักสีนี่คุยสีนะเทิง
ตะเพียอันเยอะ
สีลุ่ม
สร้าง
นี่สีลุ่มกูบ่มักสี
อืม
ไปหนึ่งบ่เฮ้ยมื้อใดสิไป
กูมักสี
เองนี่แหละ
ขาว
ที่สแตน
แต่มันต้องใช้เวลาเป็นมื้อ
หักถ้าใส่กางเกงขาสั้นเบิดแบบกูขาวสีน้ำมันนั่งอยู่
บ่มีแต่มันบ่เฮาบ่ตี
โอ้ย
ประจำบัดเฮ็ดแนวนี้งอกขึ้นบัดขาว
ดูดีมันบัดได้ได้
มื้อน่ะว่าสิเข้ามาได้
ส่งเพลงมานั่งพวกเรา
จะมาเว้ากันจะว่ามื้อนี้หมอไปหาหน่อไม้บ่จักเด้
จะมันเป็นอะไร คือว่าทางนี้มันดำ
มาให้
มือขึ้นในนี้ขาว
ให้เจ็บหมอ
โอ้ยแม่แบบมันคือดำคือกัน
ว่าคืนว่าหมอบ่ไปดอกยันหิวนอน
ผิวบ่อาบน้ำเงินยังวะ
มันเป็นมื้อบุญว่ะ
น้ำเงินไม่ใส่บ่ขาว
ก็เลยบ่มา
เอาเบอร์ไว้ที่หูแกงหมูแกง
ถ้าแม่นมาแรกมือมือเขาใส่ไรมาได้มาแรงคุณนลินบุญหน่อยหนึ่งหย่างมาจัง
จนกระทนบ่ได้
เบอร์ก็ได้บ่มีโทรศัพท์ใช้
สามเถื่ออันนี้
เพิ่นได้มีโทรศัพท์ใช้
อ๋อมีโทรทั้งเพชรทั้งไลน์
มือสีเดียวก็อีกนะ
โทรของไผอะนะ
ทางเป็นเงินกับมาแรง
ของผู้อันลูกจ้ะฮะ
น่ะมันโอ้ร้าน
ชื่อแนวใดอะนะ
มาแรงเกี่ยวเขา
ไปซื้อเพชรกับเจนาแดงเด้
แก่ เข้ม
เออ
ขาว
ลูก
แต่จริงมันแบบมันผิวหวานเด้
หลาน ก็เขาไปหาเบิ่ง
อุ้มร้านเด้
ลูกหลาน
พิมพ์เข้าไปตัวไทยเด้ อุ้มร้านอุ้มลูกช้อน
เข้ม
ใส่ข้าวชิ้นหลายๆใส่ผักหลาย
แต่จริงขอยบ่ได้ใส่เกลืออะไรขอยใส่น้ำปลา
เขาเจ้าเห็ดให้กินยังมีตีน้ำ
บ่ถ้าแม่ข่อยกินถ้าแม่ข่อยหิวข้าวนะแซ่บอันนี้ข่อยกินข้าวอิ่มแล้วแล้วไปเห็ดมาแหละ
มันบ่แม่นแต่บ่แดงมันอยากบ่อิ่มกินทับอิดแล้วมันไฮโลใกล้สิเบิดแล้วก็หายอม
เองน่ะ เองน่ะกินผู้เดียวเองน่ะมีอยู่อย่างเดียว โกยเกลือกิโล
เออ เออไอ้แหล่น่ะจะเล่าเกลือกิโล
อืม
ถ้ามันมาก้อยเขานะ
กินเองหนึ่ง
ไข่มดแดง
แล้วเอาเกลือเป็นคนนำแล้ว
แม่นเอ๊ะก็หมักนั่นแหละ
เออแซ่บได้ห่อผักกาดนะ
ว่าจักแล้ว
อันนี้ห่อกับอันนี้นะแซ่บ
กินอยู่พื้น
คุยหอมจะเสือ
แซ่บเลยเอ้ย
จ้าเขามากก็เว้นมาได้เขามาเมื่อเบิ่งเจอเขาไปหาหน่อไม้เมื่อน่ะก็ย่อเลยได้ ได้เดี๋ยวเฮ้ย
ลูก
เขาเจ้าหิวนอน
กินโพร้ายกัน มันถือข้านแล้วเหรอ มือได้แกล้งหมูผมมา มือได้บอกแกล้งหมูผัดมา
เดี๋ยวว่าเอากันว่ามือได้สิไปมา
บาดนี้สิเอาเบอร์กันไว้พี่น้อง
อืม เอาเบอร์ไปแล้วพี่น้องจะได้
มันบ่พอกันจักเทื่อยามกินแกงหน่อไม้อยู่
หนัดไม่ละซอยเหมาะเนาะ
แกงเมื่อจนกินบ่เบิด
เหลือเต็มหมด
หากก็ไปโลดสิหับเป็นเพื่อนดอก เจ๊หน่อแดงนะ
ปลาหมึกสิหาย
เช้าเฮ้ย
จิ้มไหม
ต้องได้กิน
อื่นบ่
ว่าเพื่อนเขามาเมียน
อิหยังปะ
เช้า
ไม่
อืม
ไปหามาแทง
อืม
สั่งน้ำ
สะจ่อยคือบ่เขากินน่ะน่ะ
บ่เพื่อนแล้วไม่ถึงเพื่อนแล้ว
บ่เคยเห็นเพิ่นกินนำจักเทื่อนะ
ขนาดเองกินมาแต่เงินบุญเองกิน
เออ
กินแต่เพื่อนได้
เองก็เอาแถวแดง
น่ะ12โมงแล้วกินแต่เฮือนก็กินตอนเช้าออกมาเลยแม่
เลย
เขากิน
ขามาอันนี้เด้
กินแต่เพื่อน
เดี๋ยวไปย่างบาทเนี่ย กินบาทได้โต๊ะเทิงนึงถึง
มาเขาส่งไม่มี
มันบอกเขาใน
เบื่อไม่มีปลายทางไม่มีปลายทาง
แต่ไข่แดงมันก็เข้ม
สุดทั้งน้ำมันน่ะเป็นเค็ม
เอาออกเอ็มหื้อขึ้นเลยนะ
ตักกินแต่ทั้งเทิงมันยังบ่เค็ม คันเฮ็ดจางก็จางโพดพี่น้องเอ้ยไข่มดแดงมันบ่แม่นอัน จักสิเฮาสิว่าแนวใดเนาะ <laughs> คันมันแตกหรือว่าอันไข่เข้าปลายมันอันมันก็สิเข้าเนื้อเข้าหนังอยู่พี่น้อง
บางหม้อไว้หรือเปล่าเฮ้ย
ยังอยู่
อันนี้เพิ่นบ่มักเกลือได้นี่นะ
เช้านะแม่เอ้ย
อย่าซะก่อนเฮ้ย
มึงจะอุ้มลูกไปทางไหน
นอนเลยลูกนอนเลยลูกนอนเลย
แขกเจ้ากิน ไปให้คลั่มน้ำกัน
ก็บ่ได้เอา
เออลูกมันเป็นวัดไปคลั่มแบบชะลูหม้อน้ำกันเบิร์ดตายแล้ว อย่านะบอกว่า อุ้มไปแล้วเนาะ
เมื่อคืนนี้เจ้าบ่ได้นอนลูกอะก็สอง
เดี๋ยวเขา
โอ้ยเพราะว่าเด็กออกไปรี
บ่ บ่
รีบเข้ามา
แล้วก็ไปนั่งกันเลย นี่อันนี้กะลี่นั่นนี่
โอ้ยจังหน่อยก่อน
เอากระโพดเนาะ ลี่อยู่เตียง นึกแน่งง่าบ่อยากได้ก็กะเอา มันเฮาบ่มีปลายทางเฮาบ่กล้าโอนที่โอนไปแล้วจะเขาโกง
จกอันนั้นมาให้แน่ กระทงจะแรงอ่ะ มีโหลอ่ะ
เลย
โอ้ยมีไฟสัตว์สื่อเด้อโอนไปก่อนกูจะปิดโหลดแหละปิดเน็ตปิดโหลด
อ่ะโทอันนั้นมันได้จับมันได้
ก็เหยาะนะจะว่าตัวเอาเงิน
นี่นะหลายคน อืม
เอาซื้อเอาซื้อเฮาเอง
ค่อย ค่อยสั่งค่อยมีแต่เอาปลายทางเอาค่อยเก็บเงินปลายทางค่อยสั่งของคัดโอนก่อนแล้วค่อย
ลูกของส่งป้าเอาบ่
เก็บเงินปลายทาง
ซั่วหมูแดงแซ่บๆพ่อแม่พี่น้อง
น้องเบิ่งในกินอีโดกับข้าวพี่น้อง ผมยอมกิน อีโดกับข้าวพี่น้อง เคยเห็นอยู่
แซ่บแล้วกับไข่มดแดงนะ เดี๋ยวเดือนหนึ่งก็ไม่ได้ไปเถอะหนึ่ง กินหมดแล้ว
เฮาก็ยังบ่แล้ว
เออ ถ้าน้ำมันอะไรข้าวเกลือเนี่ยกินหมดแต่บ่แล้วอีได้หาอะไร
ตึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไข่มดแดงกำลังตึงเนาะ
กินได้แบบนั้น
แต่กินแต่หลับเท่าผมมันบ่แม่นน้องเป็ดซ้ำบ่
ตื่นได้ไหมพี่น้อง ฝนตกมื้อ
แต่ว่า
กันไปบอกกันมามันน้องใหญ่น้องหน้าน้องคือ
นี้ไข่มดแดงตึงมื้อนี้พี่น้อง
เออมื้อนี้ฝนตกพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะ
น้องใหญ่ๆนั่น บ่แม่นน้องหน้าคันห่าง
อืม
น้องคืออันนี้น้องใหญ่นั่น
ได้ ได้ปะเมื่อปะลูกปะ
โว้ยไปคือจะว่าป้า
จะไปอ่ะ
เอาละพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ลาพี่ลาน้องไว้แต่เพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดี